ทำไมมันน่ากลัวอย่างนี้วะ กูไม่น่าลืมโทรศัพท์ไว้ที่คณะเลย
แล้วมึงรู้ได้ไงว่ามึงลืมไว้ที่นี่
กูใช้นาฬิกาดูว่าโทรศัพท์อยู่ที่ไหน นาฬิกาบอกว่ามันอยู่ที่คณะเนี่ย
จริงเหรอ
พาไปเอาหน่อยดิเพื่อน
เอ้าก็ได้ไป
ทำไมมันน่ากลัวอย่างนี้วะ
ก็ไม่เห็นน่ากลัวนะ ก็จะได้มีคอนเทนต์ถ่ายลง YouTube ด้วยไง
ให้รอ กูขึ้นไปเอาโทรศัพท์ตัวนี้ก่อนนะเพื่อนแป๊บนึง
เออไปเลยเดี๋ยวกูรอแถวเนี้ยแหละ สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่ลานชงโคนะครับ โอเควันนี้เราอยู่กันที่ลานชงโคนะครับ ลานชงโควันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นที่ที่เอาไว้ ทำกิจกรรมหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็น ซ้อมกีฬา กิจกรรมรับน้องนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่าข้างในเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับข้างในมันก็จะค่อนข้างที่จะมืดไปนิดนึงแล้วก็ไม่ได้มืดขนาดนั้นจนถึงน่ากลัวนะครับ เหมือนผมจะเห็นอะไรบางอย่างนะครับ ท่านผู้ชมเห็นเหมือนกับผมไหมครับ น้อง น้อง
โทรศัพท์
น้องชื่ออะไร อ่ะแล้วคณะอะไรอ่ะน้อง น้องแต่งหน้าเหรอ หันหน้ามาให้พี่ดูหน่อย
ไฮคุยกับใครวะ
เอ้านี่ไงเนี่ยกูคุยกับน้องผู้หญิงเขาเนี่ยทำไมอ่ะ เอ้าหายไปไหนแล้ววะ สงสัยหายเจ็บขาแล้วแน่เลย
ไฮกูว่ามันเรื่องแปลกๆแล้วกลับดีกว่าวะ
หันหน้ามาให้พี่ดูหน่อย อ้าวได้แล้วอย่างนี้หลอนจังผีเจ็บขา ดูจากทรงรู้เรื่องแน่นอน
ให้หนิมดูนี่ดิคลิปนี้มีผีด้วยว่ะ
คลิปพวกนี้อาจจะตัดต่อก็ได้นะมึง
ตัดต่ออะไรน่ากลัวขนาดนี้
ทำอะไรกันอ่ะเสียงดังกันจังเลย
ดูคลิปที่ไฮลงเนี่ย
เมื่อคืนโคตรน่ากลัวเลยว่ะไฮยืนคุยกับใครก็ไม่รู้
นี่ไงคลิปที่ไฮลง
อ่ะแล้วคณะอะไรอ่ะน้อง น้องแต่งหน้าเหรอ หันหน้ามาให้พี่ดูหน่อย สวยมากน้องพี่กดไลค์เลยมันน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอก็แค่ผู้หญิง ผมสั้น ดูท่าจะเป็นรุ่นน้องน่ะส่วนหน้าก็มองไม่ชัดเท่าไหร่มันมืด
อืม เมื่อคืนไปทำอะไรกันวะ
กูลืมโทรศัพท์ไว้เลยให้ไฮพาไปเอาเมื่อคืนแต่ไฮแม่งถ่ายคลิปเลยไม่รู้โคตรน่ากลัว
เอางี้ไหมเราไปลองพิสูจน์กันดูไหม
จะดีเหรอวะกูกลัว
ก็ดี จะได้ลองเอฟเฟกต์มาใน TikTok ด้วยไง
เอางี้แยกกันดีกว่า จ๋าหนิมไปกับกูให้ไปคนเดียว
เอ้าให้กูไปคนเดียวอีกแล้วโอ้
ก็กูกลัวไง
อ่ะตามนั้นเลยอ่ะแต่ก่อนมึงไป มึงต้องไปเข้าไปใน TikTok นะ แล้วก็เข้าไปที่เอฟเฟกต์ค้นหา แล้วก็พิมพ์ไปว่า AI รู้เรื่องใช่ไหมโอเค แค่นี้นะ จะไม่มีใครไปกูจริงๆใช่ไหม
ไม่ไป เดี๋ยวไปกัน3 คน
โอ้ยกูไปคนเดียวอีกแล้วตามนั้นแล้วกัน วันนี้ผมมาคนเดียวนะ ไม่มีใครเลย ดูสภาพข้างในสิครับ เห็นนี่ไหม วันนี้นะครับเราจะไปสำรวจกันในนู้นนะครับ ทุกคนได้ยินเสียงอะไรเหมือนผมไหมเหมือนผมได้ยินเสียงอะไรบางอย่างนะ ก็ไม่เห็นมีใครนี่หว่า เราไปสำรวจกันต่อเลยดีกว่า ห้องนี้ไม่น่ามีอะไรนะครับทุกคน ผมว่าเดี๋ยวเราไป ถ่ายกันที่ลานชงโคกันดีกว่า
จ๋าลองใช้เอฟเฟกต์นั้นดูดิที่ไฮให้มา
อันนี้เหรอวะ
ใช่ใช่นั่นแหละ
เชี่ยโคตรล้
น่ากลัวอยู่นะ
ำโคตรน่ากลัวเลยวะ
ลองสำรวจห้องนี้ปะ
เออ ไม่เห็นมีอะไรเลย
ไปสำรวจห้องอื่นเถอะ
แล้วทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ลานชงโคนะ บรรยากาศก็เดิมๆไม่ต่างจากครั้งก่อนมากนัก เดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่ามัน แตกต่างกันยังไง นี่นะทุกคน ทุกคนจำได้ไหมว่าเราเคยเจอ คนคนหนึ่งที่นั่งอยู่ตรงแถวๆตรงนั้นอะ ถามไปก็ไม่ตอบ ไม่รู้ชื่ออะไร ถามไม่ตอบสักคำวันนี้คงจะไม่มีอะไรหรอกมั้งใช่ไหม โอ้มาแค่รถเข็นใครเขาจะกลัววะโอ้ย
เชี่ยห้องนี้น่ากลัวว่ะ
จริง
เจออะไรบ้างปะ
ไม่มีเลยว่ะ ตรงนั้นห้องอะไรวะ
ลองเดินไปดูดิ
เฮ้ย
เฮ้ยลองรับดิเปิดลำโพงด้วย
ฮัลโหล ใครอะ
โอ้ my god โอ้ my god อย่าเข้ามา ใครก็ได้ช่วยกูด้วย ใครก็ได้ ช่วยด้วย ช่วยด้วย
มึงเขาได้หาบทสวดฟรี
แป๊บนึงนะเพื่อนกูหาอยู่ กูเจอแล้วกูเจอแล้วแป๊บนึง
ทำอะไร
เปิดเพลงไล่ผีไง
อธิบายให้มันฟังดิ ผีมันยังไม่กลัวเลยเปิดเพลงทำไมเนี่ย
ผีไม่กลัว
ผีไม่กลัว เอ้า ต้องเปิดให้กูบีบคออยู่เนี่ยนะ โอ้ขอบใจมากเพื่อนกูกดไลค์เลย อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ ไปละ